ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวคริปโต ชาว Bitcoin ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ บรรยากาศการลงทุนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคา Bitcoin นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ก็ลดลงมานะครับ จาก สามหมื่น ครับ สามหมื่น กว่านิดๆลดมาที่ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ เก้าแสนเก้าหมื่น กว่านะครับ ก็ราคาอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็ราคาสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ ทะลุช่วงที่ผ่านมาก็สามารถทะลุ สามหมื่น ไปได้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ขึ้น สามหมื่น ไปได้นะครับ ผมเองก็ตั้งใจนะครับ ก็จะไม่ถอนแล้วนะครับ จะไม่ถอน จะไม่โยก จะไม่ย้ายนะครับ ก็จะเอาแช่ไว้นั่นนะครับ เพราะว่าเงินนี้เป็นเงินเย็นนะครับ แม้ว่าเป็นเงิน บางส่วนนิดๆหน่อยๆนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ คลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้ให้ลงทุนนะครับ แต่ว่ามาอัปเดตราคาสถานการณ์สถานการณ์ Bitcoin ที่ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป สามหมื่น นะครับ สามหมื่น ลดลงมาประมาณลดลงมาลดลงมาเยอะครับ ลดลงมาเยอะ ก่อน สองหมื่นห้าพัน นะครับ ขึ้นไป สามหมื่น ขึ้นมาเกือบ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ห้าพัน ยู เอส ดี นะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็บางคนก็จับจังหวะได้ดีนะครับ ขึ้นลงช่วงสวิงขึ้นลงก็ได้กำไรกันเยอะนะครับ ก็ผมเองก็ต้องเท้าความเดิมนะครับ ช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยตอนนั้น โอ้ ร่วงแล้วหนาวเลยครับ เหลืออีกนิดเดียวนะ เกือบแต่ว่าเกือบแตะพอร์ตที่ในราคาที่ตัวเองตั้งไว้นะครับ ถ้าแตะตรงนั้นก็คงจะถอนเลิกเล่นเลยนะครับ แต่นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงก็ต้องระมัดระวังนะครับ ยังไงก็เป็นโอกาสนะครับ Bitcoin นะครับ เพราะว่า Bitcoin ในโลกใบนี้มีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน Bitcoin นะครับ เทียบกับประชากรถึง เจ็ดพัน กว่าล้านคนนะครับ อัตราส่วนเยอะเลยนะครับ เยอะเลย หลายร้อยเท่า ประมาณ สองถึงสามร้อย เท่านะครับ ก็นั่นนะครับ ก็นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ จับจังหวะการลงทุนให้ดีนะครับ โอเคนะครับ เอาบรรยากาศการลงทุน วันนี้มาฝากนะครับ เดือนเมษา วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมครับ ที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สวัสดีครับวันนี้